Read for Life Podcast อ่านเปลี่ยนชีวิต
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเนื้อหาน่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีบทสรุปอย่างละเอียดของหนังสือ ศิลปะแห่งการล่อลวงจิตใจคน หรือ The Art of Seduction โดย Robert Greene ค่ะ เป็นฉบับภาษาไทยเลยนะคะ ที่จะพาเราไปสำรวจแก่นสำคัญ จุดเด่น แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ
ครับผมเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจหลักการเบื้องหลังสิ่งที่หนังสือเล่มนี้เรียกว่าการล่อลวงนะคะ หรือก็คือการดึงดูดใจคน ซึ่งมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะ แต่แบบมันลงลึกไปถึงกลไกทางจิตวิทยาเลย แล้วก็พวกกลยุทธ์ที่ใช้ชักจูงใจคนได้ในหลาย ๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม การงาน หรือแม้กระทั่งการเมือง แก่นของมันคือทำยังไงให้คนอื่นอยากนะคะ อยากที่จะเข้าหาเราหรือมอบสิ่งต่างๆ ให้เราด้วยความเต็มใจ ใช่เลยครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากบทสรุปนี้คือการที่เขาเน้นว่าไอกระบวนการล่อลวงตามแนวคิดของกรีนเนี่ยนะครับ มันทำงานกับความรู้สึกมากกว่า แล้วก็จินตนาการของเป้าหมายเป็นหลักเลย ไม่ใช่การแบบใช้เหตุผลมาคุยกันตรงๆ แต่มันคือการสร้างสภาวะบางอย่างขึ้นมาที่มันดึงดูดใจ เช่น ความรู้สึกลึกลับน่าค้นหาหรือ mystery ที่เขาว่า หรือการกระตุ้นให้เกิดภาพฝันหรือแฟนตาซี แล้วก็มีการใช้ความขัดแย้งหรือ contrast เพื่อสร้างเสน่ห์ด้วย และที่สำคัญมากๆเลย คือการควบคุมจังหวะทางอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งครับ
อืม ตรงนี้แหละค่ะที่มันเริ่มน่าสนใจมากๆเลย ฟังดูแล้วมันซับซ้อนกว่าแค่เทคนิคจีบหรือเทคนิคเข้าหาคนทั่วไปนะคะ แต่มันเหมือนเราต้องเข้าใจแผนที่จิตใจคนเลยอะค่ะ แล้วการที่บทสรุปย้ำเรื่องความอดทน การอ่านสัญญาณ ไม่รีบร้อนเนี่ย ก็ยิ่งชี้เลยว่ามันเป็นเรื่องของชั้นเชิง แล้วก็กลยุทธ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่การแสดงออกผิวเผินเลยนะคะ
ครับผม
งั้นเรามาลองแกะดูกันดีกว่าค่ะ บทสรุปนี้เขาแบ่งเนื้อหาหลักๆ ไว้ 2 ส่วนใหญ่ ๆ เลย คือประเภทของนักล่อลวง หรือที่เรียกว่า seductive characters กับอีกส่วนคือยุทธวิธีหรือ tactics ที่ใช้ เราลองเริ่มที่ประเภทก่อนดีไหมคะ การเข้าใจว่ามีบุคลิกแบบไหนบ้าง หรือว่าเป้าหมายเรามีแนวโน้มเป็นแบบไหนเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพอะไรชัดขึ้นบ้างคะ
ครับ การแบ่งประเภทซึ่งในหนังสือต้นฉบับจริง ๆ มีตั้ง 9 แบบนะครับ ตามบทสรุปที่เรามีเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจกลไกนะครับ กลไกการสร้างเสน่ห์ที่มันต่างกันออกไป พอเราเข้าใจกลไกแล้ว ก็จะพอเห็นภาพว่า อ๋อทำไมบางวิธีถึงได้ผลกับคนบางกลุ่ม หรือทำไมคนบางคนถึงมีแรงดึงดูดเฉพาะตัวแบบนั้นๆ ตัวอย่างเด่นๆ ที่บทสรุปพูดถึงก็มี อย่างเช่น The Siren หรือนักยั่วยวนด้วยเสน่ห์นะครับ ประเภทนี้เขาจะใช้รูปลักษณ์ เสียง หรือท่าทางที่ดู เย้ายวนเป็นอาวุธหลัก แต่แก่นสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอกอย่างเดียวนะครับ มันคือการควบคุมการรับรู้ของอีกฝ่าย โดยอาจจะสร้างระยะห่างนิด ๆ หรือความรู้สึกน่าค้นหาทำให้เป้าหมายต้องใช้จินตนาการของตัวเอง เข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นด้วยความปรารถนาของเขาเอง
อ๋อ น่าสนใจมากเลยค่ะ ตรงที่บอกว่า แก่นคือการควบคุมการรับรู้ ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาหรือท่าทางอย่างเดียว แสดงว่ามันมีการออกแบบประสบการณ์ให้เป้าหมายด้วยนะคะเนี่ย แล้วประเภทอื่นล่ะคะ มีแบบไหนที่อาจจะตรงข้ามหรือแตกต่างกันชัดเจนบ้างไหมคะ
มีครับ มีครับ เช่น The Rake หรือคนหลงไหลผู้ไล่ตามอย่างเปิดเผย กลุ่มเนี้ยจะตรงกันข้ามเลย คือแสดงความปรารถนาอย่างรุนแรง ชัดเจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นที่ต้องการมาก ๆ เลยนะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่จะดูไม่จริงใจ หรือดูเหมือนเป็นแค่เกม เพราะเน้นความร้อนแรงเป็นหลัก
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอีกแบบ The Ideal Lover หรือผู้เติมเต็มอุดมคติ คนเนี้ยจะมาแนวแบบว่า ศึกษาก่อนเลย ศึกษาข้อมูลเป้าหมายอย่างละเอียดเลย ว่าเขาขาดอะไร เขาฝันถึงอะไรอยู่ แล้วก็ปรากฏตัวในฐานะเหมือนเป็นคำตอบของสิ่งนั้นเลยทำให้เป้าหมายรู้สึกว่า หูนี่แหละ เจอคนที่เข้าใจเราจริง ๆ แล้วก็เติมเต็มเราได้สมบูรณ์แบบ
โห ฟังดูเหมือนประเภท Ideal Lover นี่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้าเป้าหมายมารู้ตัวทีหลังว่าภาพลักษณ์ผู้เติมเต็มที่เห็นเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเข้าหาเราเฉย ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น บทสรุปได้พูดถึงความเสี่ยงหรือด้านมืดของประเภทนี้ไว้บ้างไหมคะ
ในบทสรุปที่เรามีไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องความเสี่ยงของแต่ละประเภท เป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นอธิบายกลไกการทำงานมากกว่า แต่ถ้ามองโดยนัยแล้วเนี่ย การสร้างภาพที่ไม่ตรงกับความจริงทั้งหมด มันก็ย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วล่ะครับ เมื่อความจริงมันปรากฏออกมา ซึ่งอันนี้อาจจะไปเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องความยั่งยืนของความสัมพันธ์ที่เราอาจจะได้คุยกันต่อไป
ค่ะค่ะ
ยังมีประเภทอื่น ๆ อีกนะครับ ที่น่าสนใจอย่างเช่น The Coquette หรือคนเย็นชาที่แบบชักชวนแล้วก็ถอย พวกนี้จะเก่งเรื่องการเล่นกับความไม่แน่นอน ดึงดูดด้วยการให้ความสนใจ แล้วก็ทำเย็นชาใส่สลับกันไปทำให้เป้าหมายสับสน อยากเอาชนะแล้วก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
คลาสสิกมากเลยค่ะแบบนี้
ครับ แล้วก็มี The Charmer หรือพวกมีเสน่ห์ทางสังคม อันนี้จะเน้นทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี สบายใจเวลาอยู่ใกล้ ๆ เป็นผู้ฟังที่ดีเข้าอกเข้าใจคนอื่น เหมาะมากกับการสร้างเครือข่ายหรือในบริบทที่ต้องการความร่วมมือนะครับ สุดท้ายที่เด่นๆก็ The Charismatic หรือพวกมีแรงดึงดูดจากความเชื่อมั่น พวกนี้จะสร้างพลังจากความมั่นใจในตัวเอง สูงมากๆ มีวาทศิลป์ที่ดีเยี่ยม แล้วก็อาจจะมีภาพลักษณ์หรือวิสัยทัศน์ที่ดูยิ่งใหญ่ ดึงดูดให้คนอยากติดตาม เหมาะกับบทบาทผู้นำมากๆครับ
อื เข้าใจเลยค่ะว่าแต่ละแบบนี้มีเหมือนอาวุธหรือวิธีการสร้างแรงดึงดูดที่ต่างกันไปจริง ๆ พอเราเห็นภาพบทบาทหรือประเภทต่างๆ เหล่านี้แล้วนะคะ มันก็นำไปสู่คำถามต่อไปเลยว่า แล้ววิธีการล่ะคะ หรือยุทธวิธีที่ทำให้บทบาทเหล่านี้มัน work มันได้ผลเนี่ย ตามบทสรุปมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ เรื่องยุทธวิธีนี้เป็นอีกส่วนที่บทสรุปให้รายละเอียดไว้เยอะพอสมควรเลยครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญสำคัญก็คือ อย่างแรกเลยเลือกเป้าหมายให้ถูก อันนี้สำคัญมากครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอ่อนไหว หรือตอบสนองต่อการล่อลวงเหมือนกันหมดนะครับ ต้องมองหาคนที่มีเหมือนช่องว่างทางอารมณ์ หรือมีความปรารถนาบางอย่าง ที่เราพอจะเข้าไปตอบสนองหรือเติมเต็มได้
อ๋อค่ะ
อย่างที่สองคือ หลีกเลี่ยงความตรงไปตรงมาครับ การสร้างความคลุมเครือความลึกลับบางอย่างเนี่ย มันมักจะดึงดูดความสนใจได้ดีกว่าการเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่แรกเจอเลย
จริงค่ะ
3 คือ กระตุ้นจินตนาการ ปล่อยให้เป้าหมายมีพื้นที่ในการสร้างภาพเกี่ยวกับตัวเราในใจของเขาเอง แทนที่เราจะป้อนข้อมูลให้ทั้งหมด แล้วก็ข้อ 4 ส่งสัญญาณผสม หรือ mixed signals อันนี้เป็นเทคนิคที่ถูกพูดถึงบ่อยมากๆ คือการให้ความสนใจสลับกับความห่างเหิน ความอบอุ่นสลับความเย็นชา เพื่อสร้างความโหยหาทำให้คาดเดาได้ยาก แล้วก็กระตุ้นให้อีกฝ่ายคิดถึงเรามากขึ้นด้วยครับ
เทคนิค Mixed Signals นี่คลาสสิกจริง ๆ นะคะ เหมือนจะเห็นได้บ่อยมากเลยในสื่อต่างๆ ด้วย บทสรุปได้อธิบายเพิ่มไหมคะว่าทำไมกลไกแบบนี้ถึงได้ผลในทางจิตวิทยา มันทำงานกับความรู้สึกส่วนไหนของเราเหรอคะ
ครับ บทสรุปอธิบายในเชิงว่า การส่งสัญญาณผสมเนี่ยมันสร้างความรู้สึกไม่มั่นคง หรือไม่แน่นอนทางอารมณ์ขึ้นมาครับ ซึ่งตามหลักจิตวิทยาที่หนังสืออ้างถึงเนี่ยนะครับ ถึงแม้บทสรุปจะไม่ได้ลงลึกมาก สภาวะแบบเนี้ยมันมักจะกระตุ้นให้คนเราพยายามหาทางควบคุมสถานการณ์ หรือพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ผลก็คือทำให้ต้องลงทุนทั้งความคิดและอารมณ์กับคนที่ส่งสัญญาณนั้นมามากขึ้นนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเทคนิคอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น สร้างการพึ่งพาทางอารมณ์ ทำให้เป้าหมายรู้สึกว่าเราเป็นแหล่งของความสุข ความตื่นเต้น หรือความสบายใจที่เขาขาดไม่ได้เลย การควบคุมจังหวะหรือ timing อันนี้ก็สำคัญมาก การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเข้าใกล้ เมื่อไหร่ควรจะถอยห่าง เมื่อไหร่ควรเงียบหายไป ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะครับ จังหวะที่ผิดพลาดนิดเดียว อาจจะทำลายทุกอย่างที่สร้างมาได้เลย
อือหือ ใช่เลยค่ะ
แล้วก็มีการสะท้อนหรือ mirroring การแสดงให้เป้าหมายรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง ผ่านการสะท้อนความคิดความรู้สึกหรือแม้แต่ภาษากายบางอย่างของเขากลับไป สุดท้ายคือสร้างประสบการณ์ทางอารมณ์ที่เข้มข้น หรือ emotional roller coaster การนำพาเป้าหมายให้ผ่านประสบการณ์ที่มีทั้งความสุขแบบสุดๆ แล้วก็อาจจะมีช่วงเวลาของความเศร้า ความสงสัย หรือความตึงเครียดบ้างเล็กน้อย มันจะทำให้เกิดความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็น่าจดจำกว่าความสัมพันธ์ที่มันราบเรียบเกินไปครับ
ฟังดูแต่ละยุทธวิธีนี่ต้องใช้ทั้งการสังเกตการวางแผน แล้วก็ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์พอสมควรเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย แล้วในบทสรุปมีการยกตัวอย่างบุคคลในประวัติศาสตร์มาประกอบด้วยใช่ไหมคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันเชื่อมโยงกับแนวคิดเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ กรีนเขาใช้ตัวอย่างเยอะมากเลย เพื่อทำให้แนวคิดพวกนี้มันดูจับต้องได้มากขึ้น ตัวอย่างที่เด่นๆ ที่บทสรุปมักจะหยิบยกมาก็เช่น คลีโอพัตราครับ บทสรุปจะชี้ว่าคลีโอพัตราไม่ได้ใช้แค่ความงามอย่างเดียวนะครับ แต่ใช้การจัดฉาก การปรากฏตัวที่ดูยิ่งใหญ่เหนือจริง เหมือนกับเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างทำให้ทุกครั้งที่คนได้พบเจอรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากๆ สิ่งนี้สอนเราว่าการควบคุมบรรยากาศและภาพลักษณ์เนี่ยมันมีพลังในการสร้างความหลงใหลได้มากพอๆกับตัวบุคคลเลยนะครับ
โอ้โห จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ การสร้างฉากหรือบรรยากาศให้ดูพิเศษ แสดงว่าสภาพแวดล้อมก็มีผลอย่างมากในการล่อลวงใจคนตามแนวคิดนี้สินะคะ แล้วตัวอย่างอื่นล่ะคะ มีใครอีกบ้างที่น่าสนใจคะ
มีคาซาโนวาครับ บทสรุปจะเน้นไปที่ความสามารถของเขาในการมองเห็น แล้วก็ตอบสนองต่อความปรารถนาที่มันเฉพาะตัวมากๆ ของผู้หญิงแต่ละคนทำให้พวกเธอรู้สึกพิเศษได้รับความใส่ใจในแบบที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน บทเรียนก็คือ ความใส่ใจในรายละเอียดที่มันตรงจุดกับความต้องการลึกๆของเป้าหมายเนี่ย มันสามารถทลายกำแพงในใจได้เลยนะครับ
อืม จริงค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือมาดามเดอปองปาดัวครับ บทสรุปจะชี้ให้เห็นถึงการใช้อิทธิพลผ่านช่องทางที่ดูนุ่มนวลกว่า เช่น พวกศิลปะ วัฒนธรรม หรือเสน่ห์ทางสังคมมากกว่าการใช้อำนาจสั่งการโดยตรง ทำให้เห็นว่าอิทธิพลที่มันยั่งยืนจริง ๆ มักจะมาจากการสร้างความสุขหรือความพึงพอใจให้กับผู้อื่นนั่นเองครับ สิ่งที่บทสรุปพยายามจะสื่อผ่านตัวอย่างเหล่านี้ก็คือ แม้ว่าตัวอย่างจะมาจากยุคสมัยหรือวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมากๆนะครับ แต่หลักการทางจิตวิทยาที่ใช้ในการดึงดูดใจคนเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นสากล แล้วก็ยังใช้ได้ผลข้ามกาลเวลาอยู่ครับ
พอฟังทั้งประเภทของนักล่อลวง ยุทธวิธี แล้วก็ตัวอย่างประกอบแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยค่ะว่า ตกลงแล้วเราควรจะมองแนวคิดจากหนังสือเล่มนี้ยังไงดี ควรจะนำไปปรับใช้เลยไหม หรือว่ามีข้อควรระวังอะไรที่บทสรุปเน้นย้ำเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่บทสรุปให้ความสำคัญเช่นกันครับ เพราะว่าความรู้แบบนี้มันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ บทสรุปก็ชี้ให้เห็นมุมมองเหล่านี้ครับ อย่างแรกคือมิติทางจริยธรรม ต้องยอมรับนะครับว่าแก่นของมันคือการจัดการอารมณ์และความคิดของคนอื่น ซึ่งถ้าหากนำไปใช้ด้วยเจตนาที่ไม่ดี เช่น หลอกลวง เอาเปรียบหรือทำร้ายจิตใจ ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่นอน
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ อย่างที่สองคือผลกระทบระยะยาว เทคนิคหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะพวกที่เน้นสร้างภาพลวงตาหรือความตื่นเต้นเร้าใจเนี่ย อาจจะได้ผลแค่ช่วงสั้น ๆ นะครับ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาไปสู่ความเข้าใจ ความจริงใจ แล้วก็การเคารพซึ่งกันและกันแล้ว สุดท้ายมันก็อาจจะไม่ยั่งยืน
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบครับ บทสรุปก็เสนอว่า ความเข้าใจในกลไกเหล่านี้ ควรจะถูกนำไปใช้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือสถานการณ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันมากกว่า ที่จะใช้เพื่อควบคุม หรือหาประโยชน์เข้าตัวเองฝ่ายเดียว
ฟังดูเหมือนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ แต่ก็ต้องมาพร้อมกับความเข้าใจในผลกระทบ แล้วก็ต้องใช้อย่างมีความรับผิดชอบด้วย แล้วถ้ามองในแง่การนำไปปรับใช้จริง ๆ ล่ะคะ บทสรุปมีข้อแนะนำเชิงปฏิบัติไหมคะว่า ควรจะเริ่มต้นหรือคำนึงถึงอะไรบ้าง
มีครับ บทสรุปได้รวบยอดขั้นตอนในเชิงปฏิบัติไว้คร่าวๆประมาณนี้ครับ อย่างแรกคือ วิเคราะห์เป้าหมายก่อนเลยทำความเข้าใจความต้องการ ความปรารถนา หรือช่องว่างในใจของอีกฝ่ายให้ชัดเจนก่อน
ค่ะ
2 คือเลือกบทบาท พิจารณาเลือกประเภทหรือสไตล์การเข้าหาที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ และที่สำคัญคือต้องสอดคล้องกับบุคลิกของเราเองด้วยนะครับ เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุด 3 คือ สร้างบรรยากาศ จัดสภาพแวดล้อม คำพูด น้ำเสียง ท่าทางต่างๆ ให้มันส่งเสริมบทบาทที่เราเลือกไว้ 4 คือใช้ยุทธวิธี เลือกใช้เทคนิคต่างๆ อย่างเหมาะสม เช่นการสร้างความลึกลับ สัญญาณผสม หรือการกระตุ้นอารมณ์ และจุดสำคัญที่สุดที่บทสรุปเน้นย้ำเลยนะครับ คือหากต้องการความสัมพันธ์ระยะยาวจริง ๆ เนี่ย มันจะต้องมีจังหวะที่เปลี่ยนผ่านจากการล่อลวง ไปสู่การสร้างความไว้วางใจและความจริงใจให้ได้ ไม่สามารถจะพึ่งพาแต่เทคนิคเพียงอย่างเดียวไปได้ตลอดรอดฝั่งครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ การเปลี่ยนผ่านไปสู่ความไว้วางใจนี่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ถ้ามองกันในระยะยาว แล้วถ้ามองในภาพรวมๆ จุดเด่นอื่น ๆ ของหนังสือเล่มนี้ตามที่บทสรุปนำเสนอมีอะไรอีกบ้างคะที่ทำให้มันแตกต่างหรือน่าสนใจเป็นพิเศษคะ
ครับ จุดเด่นที่ชัดเจนมาก ๆ เลย ตามบทสรุปก็คือ การใช้ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมมาอธิบายประกอบนี่แหละครับ มันทำให้ทฤษฎีที่อาจจะดูกว้างๆ หรือเป็นนามธรรมกลายเป็นรูปธรรมมากขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น อีกจุดก็คือการผสมผสานมุมมองทางจิตวิทยา เข้ากับกลยุทธ์ที่ดูเหมือนจะนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับ และก็ความยืดหยุ่นของแนวคิด ที่บทสรุปชี้ว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องความรักความสัมพันธ์เท่านั้น แต่สามารถปรับใช้ได้ทั้งในโลกธุรกิจ การเมือง การตลาด หรือแม้แต่การสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคมทั่วไป เพราะตรรกะพื้นฐานมันคล้ายกัน คือการทำความเข้าใจความต้องการของอีกฝ่าย และก็หาวิธีตอบสนอง หรือนำเสนอในแบบที่มันดึงดูดใจเขานั่นเองครับ
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกบทสรุปศิลปะแห่งการล่อลวงจิตใจในวันนี้ ก็คือ หัวใจสำคัญของมันอยู่ที่การทำงานกับจินตนาการและอารมณ์ของผู้คน การรู้จักเลือกบทบาท แล้วก็ยุทธวิธีที่เหมาะสมกับสถานการณ์และเป้าหมาย การใช้เทคนิคอย่างมีชั้นเชิง เช่น การสร้างความลึกลับ การเล่นกับจังหวะอารมณ์ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการตระหนักถึงผลกระทบ และใช้ความเข้าใจนี้อย่างมีความรับผิดชอบนะคะ
ใช่เลยครับ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ อาจจะลองสังเกตดูครับว่าในชีวิตประจำวันของเรา หรือในสื่อต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย เรามองเห็นการใช้บทบาทหรือยุทธวิธีแบบไหนจากหนังสือเล่มนี้ถูกนำมาใช้อยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในโฆษณา การนำเสนอของผู้นำหรือแม้แต่ในปฏิสัมพันธ์ทางสังคมทั่วไปที่เราเจอ แล้วลองพิจารณาดูว่าการใช้เทคนิคเหล่านั้น เขามีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมโยงที่แท้จริง หรือเป็นเพียงเพื่อการชักจูงในระยะสั้นเท่านั้น และประเด็นสำคัญเรื่องการเปลี่ยนผ่านจากการล่อลวงไปสู่ความไว้วางใจที่บทสรุปกล่าวถึงเนี่ยก็น่าขบคิดต่อนะครับว่าในโลกแห่งความเป็นจริง การเปลี่ยนผ่านที่ว่านั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมันมีหน้าตาเป็นแบบไหนในความสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ รอบตัวเราครับ